ไปดูการรวมตัวทำกิจกรรมนะคะของชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยรุ่น สองหนึ่งสองสาม ค่ะ ที่เขามีการทำกิจกรรมรวมตัวกันไปค่ะ ระดมเงินไปจัดซื้ออุปกรณ์เป็นเปลสนามนะคะและอุปกรณ์ยากันยุงให้กับพี่ๆทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
อืม อ๋อค่ะ เมื่อวานนี้นะคะที่ค่ะที่ค่ายค่ะนายพิสันขุนหมุดประธานชมรมศิษย์เก่ายวยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสามนะคะพร้อมด้วยเพื่อนๆศิษย์เก่าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยในรุ่นยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสองค่ะก็เดินทางไปเข้าพบกับพลตรีพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์นะคะผู้บังคับการกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะเพื่อที่จะนำสิ่งของนะคะทั้งอุปกรณ์การนอนในป่าและก็ยากันยุงค่ะซึ่งได้นำเงินที่ได้จากการรวบรวมจากเพื่อนๆศิษย์เก่าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยรุ่นที่ยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสามจำนวนเงินเนี่ยกว่า สองแสน บาทนะคะไปจัดซื้อสิ่งของมามอบให้กับกองกำลังทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะนายพิสันขุนหมุดประธานชมรมศิษย์เก่ายวยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสามก็กล่าวนะคะว่าจากความคิดร่วมกันของศิษย์เก่าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยในรุ่นดังกล่าวที่ต้องการจะเป็นกำลังใจให้กับกองกำลังทหารพรานในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ที่ต้องปฏิบัติงานด้วยความเสียสละเพื่อปกป้องและรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งกำลังเจ้าหน้าที่ทุกนายเนี่ยต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างยากลำบากแล้วก็เสียสละความสุขส่วนตนเพื่อมาทำงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นตัวเองและเพื่อนๆจึงมีความคิดนะคะที่จะเดินทางมาให้กำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมทั้งยังได้รวบรวมเงินจากศิษย์เก่าในรุ่นเดียวกันกว่า สองแสน บาทค่ะเพื่อจัดซื้อเปลสนามและยากันยุงนะคะมอบให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกนายที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ด้วยไปฟังเสียงนายพิสารขุนหมุดประธานชมรมศิษย์เก่ายวยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสามค่ะ
ประธานรุ่นนะครับ และสมาชิกเพื่อนๆ ศิษย์เก่า โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยรุ่นสองหนึ่งสองสามนะครับ ก็ยินดีนะครับที่จะ รับใช้ ครับและก็เป็นขวัญกำลังใจแก่เพื่อนทหารตลอดไปครับเป้าหมายวัตถุประสงค์ที่เรามามอบ ของให้ครั้งนี้นะครับก็เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะฮะและก็เป็นขวัญกำลังใจแก่ทหารทุกท่านที่ปฏิบัติการอยู่ที่บนเทือกเขานะครับ ที่ขาด สิ่งของพวกนี้อยู่ ซึ่งจะใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ดีมากนะฮะ และเขาจะปฏิบัติหน้าที่ แทนพวกเรานะฮะที่อยู่ข้างหลัง
ประธานชมรมเองท่านก็เมื่อวานก็ก็เขินๆเหมือนกันบอกว่าไม่เคยอยู่หน้ากล้องนะคะแต่ท่านก็บอกว่านี่เป็นความตั้งใจของชมรมศิษย์เก่ายวรุ่นสองหนึ่งสองสามทางด้านของพลตรีพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์ค่ะผู้บังคับการกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้เองก็บอกนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยมีกองกำลังทหารพรานนะคะที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวนทั้งสิ้นเกือบ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
สองหมื่น นายค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ทั้งในพื้นที่ราบแล้วก็ตามภูเขาต่างๆค่ะซึ่งนับว่าทหารพรานเหล่านี้นะคะเป็นผู้ที่เสียสละอย่างมากอุปกรณ์ที่ได้รับนะคะในครั้งนี้เนี่ยจะนำไปมอบให้กับกองกำลังทหารพรานที่ประจำการอยู่บนภูเขาเลยค่ะ
อืม
ซึ่งยังขาดแคลนอุปกรณ์ประเภทนี้อยู่นะคะทั้งยากันยุงและก็อุปกรณ์เปลสนามเดี๋ยวไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านผู้บังคับการกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เดินทางมารับมอบอุปกรณ์ในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็ <coughs> ในนามกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้ รับการมาเยี่ยมของชมรมศิษย์เก่าหาดใหญ่วิทยาลัยรุ่นสองหนึ่งสองสามนะครับซึ่ง เรากำลังเราในภารกิจหลักในการดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับทั้งที่ราบและป่าภูเขาทั้งหมดเนี่ยในสามจังหวัดและในจังหวัด สี่อำเภอจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยทั้งหมดเกือบ สองหมื่น นายนะครับและที่วันนี้นะครับคณะได้เอาสิ่งของโดยเฉพาะพวกมุ้งนะครับสิ่งที่ใช้ในพื้นที่ป่าเขาพวกนี้เราก็จะเอาไปให้กองกำลังทหารพรานที่อยู่บนเทือกเขามอแตกับเทือกเขาบูโดนะครับซึ่งน้องๆพวกนี้จะเป็นกำลังหลักในการดูแลพื้นที่ฐานบริการอยู่บนนั้นนะครับและต้องขอขอบคุณนะครับทางชมรมหาดใหญ่วิทยาลัยรุ่นสองหนึ่งสองสามที่มีน้ำใจนะครับมามอบให้แก่เราซึ่งกองกำลังทหารพรานคงจะขอบคุณอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสให้กองกำลังทหารพรานเรารับใช้ก็ยินดีนะครับขอบคุณครับ
ก็ยินดีกับพี่ๆและก็น้องๆทหารพรานที่ปฏิบัติงานในพื้นที่นะคะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ก็กระจายกันไปค่ะหน่วยงานอื่นถ้าใครอยากจะไปเยี่ยมเยียนเป็นขวัญกำลังใจก็ติดต่อกันไปได้นะคะที่กองกำลังทหารพรานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ อืม ค่ะ